มองวิวรอบๆอ่ะ มันถ้าอีกฝั่งหนึ่งอะมันจะไม่มีตึกบัง แต่ว่าฝั่งเนี้ยมันมีตึกบัง แต่ก็ช่างแม่งมันเถอะ ทีเนี้ยหนูก็เห็นว่าพอซูมไปเนี่ย เห็นเขาแบบโบกธงซ้ายขวาไปมาตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้วนะ พอดีมาดูอีกก็ยังโบก ก็เลยมาคิดว่า เออ ชีวิตเนาะ มาเห็นคนแบบ อย่างเงี้ย แล้วเราอยู่เมืองนอกเราทำงานก็ขี้เกียจไม่อยากทำงาน ไม่อยากไปวันละ200 300 400มันเท่ากับเงินเดือนของพวกเขาทั้งเดือน มาเมืองไทยทีไรเนี่ย นึกถึงพอเห็นอย่างเงี้ย โอ๊ย จะกลับไปแล้วจะทำงานนะ จะตั้งใจทำงาน จะเก็บเงินจะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามาเทียบกับคนพวกเนี้ย เรายังมีโอกาสมากกว่าเขาเยอะ รอบนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่เดี๋ยวพอกลับไปอเมริกาเมื่อไหร่ก็ขี้เกียจเหมือนเดิม แต่ว่าจะเอาวิดีโอเนี้ยให้มันดูแบบมาสะท้อนใจว่า เออ มันยังมีคนลำบากกว่าเราเยอะแยะมากมาย